ดีค่ะ มาพบกับ SPU Channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรตินะคะ มาสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะพี่บิวทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้พี่จ๋านะคะทักทายพูดคุยน้องๆนักศึกษาหรือว่าผู้ชมที่รอชมคลิปนี้อยู่ก่อนนะคะ
ได้ค่ะก็สวัสดีนะคะชาว SPU ทุกคนนะคะขออนุญาตเรียกน้องๆด้วยจะได้ใกล้เคียงกันนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่มีโอกาสได้มาพูดคุยจะบอกว่าบรรยายก็ดูแบบเป็นทางการเอาเป็นว่ามาพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์เผื่อว่าประสบการณ์บางอย่างของพี่เนี่ยจะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้มีอนาคตที่แบบสดใสมากขึ้นตอนที่เราเรียนจบมาเนี่ยเราก็ได้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเราก็อยากที่จะเอาความรู้ที่เรามีไปแบ่งปันให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นคนที่แบบมีอายุเท่าไหร่ก็ตามก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของเราด้วย
ค่ะวันนี้นะคะ นอกจากพี่จ๋าดีใจแล้วนะคะ น้องๆ หรือว่าศรีปทุมทุกคนในวันนี้นะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่จ๋ามาบรรยายในหัวข้ออะไรคะ
ค่ะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของ mindset นะคะซึ่งเป็นคำที่ทุกคนให้ความสนใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็แน่นอนเป็นคำที่สำคัญมากๆสำหรับเรื่องของการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการทำงานในอนาคตอยากจะมาแชร์เรื่อง mindset ที่ดีเนี่ยจะมีผลต่อการเรียนและการทำงานยังไงบ้าง
ค่ะ แล้วสำหรับคำว่า mindset ที่ดีนะคะ ในความคิดของพี่จ๋านะคะทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างคะ
นี่2 ชั่วโมงเลยนะคะ ให้พูดหมดเนี่ยค่ะ
เอาเป็นว่าคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของ mindset ที่ดีเนี่ยจ๋าว่าหลักๆเบื้องต้นเนี่ยจ๋าว่า3อย่างที่อยากจะให้ลองคิดดูเอาไปคิดดูนั่นก็คือทำความเข้าใจ ยอมรับแล้วก็ปรับตัวลองเอา3คำนี้ลองไปคิดตามแล้วก็ลองใช้ดู mindset เนี้ยมันจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้
ค่ะสุดท้ายนี้แล้วนะคะ อยากให้พี่จ๋าฝากข้อคิดหรือว่าคำแนะนำให้กับน้องๆนักศึกษาในวัยเรียนเรียนยังไงให้มีความสุขนะคะ
เรียนยังไงให้มีความสุขใช่ไหมคะสำหรับตัวจ๋าเองเนี่ยมองว่าเมื่อคุณมีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยนะคะการที่ต่อยอดความรู้ของตัวเองในทุกๆวันน่ะมันเป็นการที่เหมือนกับเราสร้าง เกราะให้กับตัวเองแล้วก็สร้างขั้นบันไดให้กับตัวเองยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่แล้วยิ่งสามารถเดินขึ้นไปได้สูงมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสเรียนแล้วเรียนให้เยอะๆเรียนให้มีคุณภาพมีความสุขจากอะไรมีความสุขจากความสำเร็จที่เราจะทำให้กับตัวเองได้ค่ะ
ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะพี่จ๋าของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ